เขามีแต่แน่นาเรียพิทยาในนาเขาพิทยา
เออ
ขาวเกินไปอ่ะ
บ่เกินดอกว้ายมันเนียงกินตะแลก
อย่าตีกัน
โอ้ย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 มัน
ขอบคุณครับเก่งมาก
มัน
มาจบมึงมาเก็บจืดเข็มเห็นบ่นั่น
ซื้อเพชรไป
สุดเพชรสุดเป็นไอ้แซม
พอแซม
เมื่อยไหล
ไอ้แซม
พอ
ตีพอตี
พอลุงแซม
พอลุง
เดี๋ยวพอลุงแซมมาจ้ะ
พอลุงดอก
ท้าลองพื้นดอกหลา
ไปหา
น้องน่ะบ่ได้ท่าหยัง
มันแหงจ
มันขาวอยู่แต่มันคนละสูตร อันนี้สูตรท้าร้องพื้น
เมื่อไรสิร้องกุหลาบต่อไอ้อยากฟังหรอก
ลองสูมือได้ล่ะ
เอาให้เพื่อนฉันเต็มแม่
ถ้ากูขอเพลงแต่ก็ยังทันลองให้กูอยู่
เสือใส่เสือขาวจะหนาจะขาว
อุ๋งอิงก็ไม่เขาจ้วงหนีครับแต่ลูก
อุ้ยมี
มาเต็มเพลงเด้อ
คุณน่ะ
เออ
จ้วงเอาจ้วงเอาจ้วงเอามาไล่มาเนี่ยมาไล่
เอาเอาไอ้มาท่วงเอาท่วงเอาลองเองซะ
เพลงนี้มันลิขสิทธิ์ได้ลูก
นี่ก็สิจังไหนเขา
เอาไปเอาโทรศัพท์มา
แล้ว
เดี๋ยว
ฮะ
เมื่อกี้เขาลบลิ
โทรศัพท์พ่อเอกมันบอก
แมนเรามาชาร์จไว้แล้วไปขี่
โทรศัพท์อุ๋งอิงพ่อเอกไป พี่หมอเลยบอกว่าน้ำอะไรได้พ่อพ่อเอกโอ้ย
เอออย่าง
ร้านน้ำดีที่มันมีน้
เออห้องน้ำอยู่ไสก็เลยว่าอยู่พุ่นยางตรงไปนี่เลยบ่กินของหัวแตะอิ่มแต่สิหาข้าวหมกกินหมกม่วงสุกเบิดมือ
10 โล
แซ่บหลาย
ไปบ่เบิร์
สุเทียกินบ่พอหอดพอเบิดพอเกินเลย
แซ่บหลายผู้ใดเอามาฝาก
เสือมา
ซื้อเอา
มันฉ่ำแหมเออว่าจะเอาซื้อมาเนี่ยบ่เคยกินเบิดหอดพ่อหน่วย
ปั่นหัวซ้าย
ที่ดีมันจบเออพอได้อยู่
กุหลาบแล้วเด้อ
ผู้ใด
เตรียมมีหยังไว้ก่อนแต่
ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป
ห่วงก็ไม่ได้
เออ
มันคือคนเดียวกันบ่นี่
คนเดียวกัน
เออ
เออตรงๆเนาะ
เออบัตรสิวาย่องจากของก็เป็น
สวัสดีค่ะ
เอาใส่หน้าปกด้วยตรงปกตรงปกเร็วๆเออ
ตัวนี้เนียนเกิน
เอออันนี้นี่กันนะ
ซื้อน้ำนะ
ซื้อน้ำที่ใส่ละ
อันนี้ใส่กล่องสดได้เนี่ยหลอดแห้ง
ขาว
มันมีน้ำมีแต่บักขามปลอมแกะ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 
อุ้ยสีเล็บมันสวยแท้สีแดงแก้ว
ดูนะ
ขี่มาเห็นรถตู้ลำโพงเอาเขาเจ้าตั้งเวทีท่านแล้วบ่วะ บัดที่ได้แท้ข้างรถลำเพลินโชว์
อ่ะฮะ
อ้าวซั่นดอก
เขาจะมานอนถ่า
คนละวงเดียวกัน
คนละวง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 เดียวกัน
ที่มา
คนละวงเดียวกัน
ที่มาของคำว่าคนละวงเดียวกันเป็นเหรอ
ที่ เออ
คนละวง
เอา อันเป็นหยังเวทีลงบ่ได้ติ
มันคนละวงอยู่
เออ
ซั่นดอก
มันคนละวงอยู่แต่ว่ามันอันเดียวกันไหม
รถตู้คือ รถตู้อันลงลำโพงลงบ่ได้ติวะ
มันคนละวง
พูดยังไงให้งงแต่ว่าไม่งง
มันคนละวงแต่ว่ามันอันเดียวกัน
เออ
คนละวงเดียวกัน
มันคนละวงเดียวกัน
จ้า
โอ้ยกะสิจ้องคักแน่
วิ่งหรอกอุ้งอิงอ้ายวิ่งหรอก
นี่ลาเห็นนี่ลีได้พี่ลาบ่ได้กี่ตัวเด้
เออ อิหยัง อิหยัง
หาเบิ่ง
เบิ่งหลาสังเกตเบิ่งหลานี่ล่ะตื่น
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
เนี่ย
มันลมพัด
สองสาม
บนลมพัดกับพี่หมอนลูกนี่ล่ะ ผ้าใบมันกระดิกอยู่ <laughs> มันเลยสีเอื่อยเบิ่งสีเอื่อยเบิ่งเอื่อยกับอีหยังอีหยัง
ผู้ใดเมื่อวานติ
ลาเห็นอีหลีน่ะลาบ่ได้กี่ตัว
แล้ว
ถาม
ใส่ อันนี้ไหมเพิ่นท่าตาบ่ท่าตานั่งกับรับตาเอื่อยจีบให้มือตาแล้วก็ตื่น แล้วนั่นก็ตื่นไปเลย เอาผู้ใดมาดูดกิ๊บ พ่อ กิ๊บจอกพ่อเอกด้วยเนี่ย
คือไวแท้
คนดูดคลิปเร็วๆเด้อ
ไวๆ
ผู้ดูดคือถ่ายจอบดูดกันดูดเนาะ
แม่น
เที่ยวครับ
โอ้
ยามเฮาสิลงกิ๊บว่าซั่น
คน หลายก็ห้องอีกคน
ว่าแม่นหลอดยาคู่ตัวสิ
แม่น
เมืองหลายก็ห้องอีก
โหลดได้
อีหลี
บัดพ่อเขา
ความพยายามของเราซั่วสิโหลดได้แต่ละคลิป
ดูดกิ๊บ ว่าแม่นนั่นใส่หลอด
เออ
อันผู้เอาไปเอาไปคราวเดียวแมว
ซะไปมิด ไง ยังก่อน
อันนี้คือลงผืนขาวสุดละดิ
ใส่ของยี่ห้อหยัง
อุ๊ยคุณครู
เอ
คุณครูไปเฮ็ดหยังบุ
มันลองเพิ่นบักแห้งนึงแม่อยู่ข้างนอกบักไงนึงก็ปิวแล้วก็โป่ง
สิแหงเฝ้าตบ
อ่ะ
ตบตบ
เออๆๆสาวกระโปรงบาน
ไปใส่น้ำแค่นี้เหรอ
คุณครู เออคุณครูเด้
ตะอ่อนน้องแต่งหน้าพี่น้อง ไอ้อุ้งอิงแต่งให้ปะ
อืม
เจ็บ
ขออยากคนสวย
ไอ้เง่าไปใส่อ่ะ
ว่างั้นมันก็มาเข้าสิงอยู่นี่ล่ะมันไปไสบุ
เอาไอ้เง่ากับเขาสิงงูเป็น
เออเดี๋ยวแนมเห็นหน้าอีแซมกูคิดพ้อเขาถามมันว่าหั้น
อย่า
ไปนอนไสมาบ่ได้หยังมา
อยากของเขาเนาะ
คือดังอันนี้มาแล้วกินเพชรบอลมากินเข้มนะ
อยากคาปากอยู่ก็ยังบอกว่าบ่ได้หยังมาอยู่สูกูลงเงินใจ เขาเลยว่าเขาบ่ได้ถามว่ามึงไปเอาอิหยังมา
ไม่ของ ไม่ ยายจะใส่น้ำตาลปะยายมากินแก้ม
คือบอกขึ้นว่า
ฮะยายมากินแก้ม
นั่นล่ะมึง กูมาสูนเหรอ เอ้า
แย่ขนมมาลิดกินนะ
บอคือกลัวท้องเสียไงมันเป็นรสบาร์บีคิวมันก็สิมี พริกนิดนึง
เออนี่บ่
บัดที่นี่ ก็เลยบอกอุ้งอิงว่ากินหลายๆน้องสิได้กินนิดเดียว
เออ
อุ้งอิงก็เลยหยุมออก
เออบ่แนมหน้า
มองเลย
<laughs> ฉีแพงแท้
เอาบัดยามเขาขอเนาะแบบมือขอไข่เส้นเดียวไหม
คันของจริงก็สิเป็นประมาณนั้น
เอาไว้อย่างที่ก่อน
แล้วก็จะแพงแหน่นิดนึง
ตึงแล้ว
ไปไสบัดเนี่ย
ตึงแล้วไปเล่นก่อน
เอาตึงแล้วไปเล่นก่อนพะนะ
เอาไปใส่เอาไปใส่
เอาซ้ำเนี่ย
โออีอา
เพลงอย่างกับโมโห เพลงสาระในภาษาไทย
ว่า
อีอาอูอีอา
อันนี้ล่ะเปิดไปเช็คกับพ่อตาอันนี้แหละ
นี่หลายอย่าไปหลอกเขาผ่านเด้อหลาเอ้ย
ลิ้น ลิ้นไก่สั่น <coughs> ลิ้นไก่สั่น
อูอีเอ็ม
อะไร
ฮะ
อูอีอาอูอี
เอาใจกันเอาอะไร
มันลงไถ่ไหม
ครับพี่น้อง
เออ แต่ละ
แล้วเลยต้องกันไปแล้ว เอายังนี่ของไผ่นี่
ขนม
บรรยากาศแรงๆอยู่เต็มนี้ครับพี่น้องครับ
หมอนยิง
ของพี่มอนเตี๋ย
มันเผ็ดมันเอามาให้ผู้อื่นกินจนด้วย
อูอีอา
ไปแล้วไปเซ็กซ่าเพราะว่า2 ทุ่มแล้วพี่น้อง
แต่จังหน้าที่มาไทยบอกตัว
เออ
ที่จมเอง
อีเซี่ยวหน่อยแม่มันไหนจากไหนที่
นาทีหนึ่ง 4-5 นาที
สาม
แล้วอีกนาทีกว่า
โอเคทุกคนน้องไป check sound แล้วมันก็มีคนมาถามข่อยว่า
เออโอเคทุกคนน้องไปเซ็กซาวแล้วค่ะ
ไอ้
ทำไมระยะนี้ไม่ถ่ายน้องอุ๋งอิงเลยนะทุกคน
พรุ่งนี้มีใคร พรุ่งนี้มีใครไปบ้านพี่สาวบ้างครับแกส่ง location มาให้แล้ว
นี่ล่ะพี่น้อง
เออ
รู้
ไปนะ
มานะมานะน้องสาว
มามันบอ ด้วยความที่กลางวันอ่ะ
เย่จะไปปะเนี่ย
ฮะ
มันนอนไม่ค่อยหลับ
ไปปะ
ว่าไปยังไหน
มันฮอน มันนอนบ่หลับมันฮอนแล้วมันก็เลยนอนบ่หลับ
ไปน้ำไปเด้อ
ฮะ
โตคำมามันก็ช่วง5
มึงไปน้ำไหนวะ
โมง 6 โมง
ไป
ขี่รถไปน้ำกันเออ
มันเป็นตานอน เพราะว่ามันไม่มีแดดมันก็เลยนอน
ไปกินเขา กินเขากินน้ำ ฮะ
โอ้ยห้องน้ำบ่มีน้ำ
นั่นเออ
น้ำเมื่อไหร่พ่อ
ยังว่าน้ำบ่ไหลหอนย่ามมันหมอลำมาน้ำสิบ่ไหลรถก็สิเป็น
ก็เลยนอนแล้ว
วังเว้นน่ะวังเสาวังวันไหนจากจากอยู่
ประมาณนั้น เออ
เปิดประตูเข้าไปห้องหนึ่งอันงูจงอางขดลงห่วง
ก็พอ
โอ้ย ขดลงห่วงใช่ไหม
ว้าย
แต่อย่าไหน
พญานาคบอกพอ
เฮ้ย
ใครตัวมันมาตอดอ่ะ
พี่พอแล้วพอพญานาค
ว้าย
เป็นแต่เงินให้ผู้เอางูจงอางไปซาแซ่ไปนี่เป็นแต่เงินอยู่ดิ พี่น้องครับ นี่ล่ะมันเป็นเหตุ
แล้วพอช่วงวันศุกร์ใช่ไหมหนูก็ไม่ได้ถ่ายน้อง
มันเป็นเรื่องที่แบบกระทบจิตใจหมอลำอีหลีดิเปิดกลับไปแบบ
เพราะว่าหนูเต้น
เอาอีหลีบ่
ให้น้องนะทุกคนถ้าใครสังเกต
บ้านใดกับบ้านนั่นแหมฮอดยามหมอลำมาเป็นหยังจังบ่ไหลซั่นเด้
หนูเต้นเพล งน้อง
จิตใจทำด้วยอิหยังเป็นหยังจะเอางูจงอาง
ก็บ่เข้าใจคือกัน
เต้นน้ำยังน้ำให้น้องมันเตรียมอุปกรณ์
ไปแซ่ไปได้นั่น
มันสิตอด
เตรียมอะไรมันก็เลยไม่ได้ไปถ่ายด้วยความที่ ก่อนน้องจะขึ้นสองเพลงแล้วก็เป็นเพลง EDM มันเป็นลิขสิทธิ์
เออ เป็นคนที่แบบอำมหิตอีหลี
เออ
เลยบ่ได้
แบบว่าข่อยบ่กล้าออกจากห้องน้ำไว้หรอกเห็นจังซั่นน่ะ
ถ้าน้องมาถ้ามีเวลาสิถ้าน้อง
แบบ
เอาอีหลีบ่คันบ่ออกเฮ็ดจัง
ข่อยต้องแล่นไปหาน้ำมาลาดลงเลย
แต่ว่านั่งกับจะมาเต้นน้ำซุมือนั่นล่ะ
ได๋บัดทีนี้ก็ต้อง ปิดไว้เนาะ
ต้องเอาแล่น
แต่ว่า
ไปหาน้ำมาราด
ไปหาน้ำมาลาด
คลิปสั้นแล้วก็ลงเดี่ยว
เออว่ะ เราก็ต้องมีความรับผิดชอบของเราใช่ไหมว่าแม่นว่าสิปล่อยปละละเลยให้คนอื่นมารับผิดชอบแม่นบ่ล่ะ
เออ เอ้ย
เป็นแนวแนวที่สิให้อยากให้คนอื่นมาเห็นนำบ่เอา
ช่วง นั่นแหละของใหญ่
โอ้ยขนลุกครับกูเอ้ย
คนลุกค่ะกูเอ้ย
น้องก็จะมาเล่นด้วยทุกวันแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ถ่าย
อย่าเฮ็ดจังซี่เถาะขอร้อง
เออ
แต่ก็เล่นน้ำกันคือเก่าเด้ไม่ค่อยได้ถ่ายน้องแต่ว่าน้องก็มาเล่นด้วยตลอดพี่แซมก็เห็นใช่ไหม
แม่นน้อง
น้องมาเล่นน้ำตลอดเด้แต่ว่าเราแค่ไม่มี
น้องมาเต้นอยู่ตลอดครับแต่ว่า
บ่อธิบายดอกไล่บ่อย
ค่อยได้เวลา
เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ติดตามเฮาอีหลี
เฮา บ่ค่อยได้ถ่ายเฮาจังสิลางเที่ยเฮาแต่งหน้าอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดเกิดคำถามกัดซา
เออ
ข่อยให้ข่อยนอนแน่ข่อยก็เมื่อยอยู่ได้ข่อยเฮ็ดงานเบิดคืน
บ่เงิด ผู้ลางคนเพิ่นเข้าใจเพิ่นก็ว่าโอ๊ย
นอนน้อย
อันคือดีแท้เนาะจ้ะอัน
แม่น
ทั้งอันขับรถทั้งอันนี้ไกลๆก็ยังมีคลิปให้เบิ่งอยู่ผู้ลางคนก็ว่าอั่นว่าได้อัน
ครับบ่ได้ถ่ายคลิป บ่ได้คลิปบ่ได้ถ่ายคลิปญ้อนบ่ได้นอนนี่ล่ะ
ในไทย
ใช่
บ่ค่อยนอน
สองคลิปนี่ถือว่าหลายสุดของหมู่ข่อยละเด้
เออ แม่น
เออ
อีหลี
อ้ายนี่มื้อละสองคลิปมื้อละคลิป
เพราะว่าหมู่ข่อยเฮ็ดงานเบิดคืนทั้งเต้นทั้งหยังนอนทั้งเปลี่ยนสูททั้งหยังเมื่อยมันเมื่อยอีหลียามเว้น
จ้า มันเมื่อย
เออ
ก็ฮ้อนนอนบ่ได้มันบ่เป็นฮ้อนเด้มันฮ้อ
เออติดตามให้ข้อยแหน่ ก็ลงซุมื้อล่ะ
น
เออ
แต่ว่าหั้นบ่หลายคือเก่า
มันร้อน
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
ทุกคนเจอกัน
อะลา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 
แต่งงานต่อ